สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ ผู้จัดการสาวต้อนหมากฮอสขั้นเทพ ดับคาที่นะครับ วันนี้ปรบมือต้อนรับผู้จัดการสาวด้วยครับ มาชมกระดานที่หนึ่งนะครับ วันนี้ผู้จัดการสาวมาอีกแล้วครับ แฟนคลับมหาเก้า ผู้จัดการสาวสวยบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งนะครับ วันนี้ฝีมือ ล้วนๆมานะครับ สู้กับหมากฮอสขั้นเทพ ลวดลายจังนะเขียวดำเลยครับวันนี้หมากฮอสขั้นเทพมานะครับ วันนี้ผู้จัดการสาวจะมีแผนอะไรมาปราบขั้นเทพนะครับ คอยชม นะครับคอยชม หมากนี้มีเสียวครับ ตื่นเต้น เกียนอยู่เกียนไปครับ นะครับผู้จัดการสาวก็ ไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ยังไม่มีอะไรแรง นี่ครับ การเข้ากินฟรีในครั้งนี้ในการนี้ก็ ไม่ดีนะครับดูสิครับกินไปแล้วก็โดน กินไปแล้วครับ แล้วก็ โดนเขาแรก เขาก็กินสองเข้าฮอต นี่แหละครับคือ อันตรายนะครับ ผู้จัดการสาวจะต้องหาทางแก้ให้ได้นะครับ ต้องหาทางแก้ให้ได้ ถ้าแก้ไม่ได้ก็พลาดแน่นอนนะครับวันนี้เล่นเพียง2กระดานครับ ดีขึ้นมาหน่อยนะครับได้ค่าฮอต แต่ว่าหมากก็เหลือน้อยกว่า นะครับต้องหาทางแก้ไข นะครับ หมากฮอสขั้นเทพก็คูแล้วครับหมากเยอะกว่า มันได้เยอะนะครับหมากเท่ากันครับ ลืมดูไปอีกตัวนึงครับหมากเท่ากันอยู่ แต่ว่า มีการสาวต้องสังเวยให้กินฟรีไป นี่แหละครับ หมากจึง เสียเปรียบ ผู้จัดการสาวหมากเสียเปรียบนะครับ แต่ว่ารูปเกมก็ ยังพอทนครับ เนี่ยเขาฮอต2ตัวก็ดีขึ้นมาทันทีครับ ขั้นเทพทำอะไรครับขั้นเทพ นะครับขั้นเทพมาอย่างนี้ก็ เข้าตาจนแน่นอน จะออกก็ออก ฮอตออกไม่ได้ โดยหมากตนเองมาขวางไว้ โอ้เข้ามาอัดตนเองไว้นะครับ อัดตนเองไว้อัดฮอตไว้นะครับคราวนี้เป็นหน้าที่ของผู้จัดการสาวนะครับจะจัดการ หมากสองตัวนั้นยังไงนะครับโดยที่ไม่ให้ ฮอตตัวที่อัดเขาไว้เนี่ยออกนะครับ จะต้องควบคุม อย่าให้เขาแลกออกนะครับ เนี่ยครับต้องใช้ฮอต ตัวนี้ยืนพื้นอย่างเดียวนะครับ นี่ครับ อัดไว้อีกนะครับ นี่คือความสามารถล้วนๆ ทำไงอีกครับ นี่นะครับ เอาอย่างนี้แหละครับ มีโอกาสชนะแล้วครับ ขั้นเทพจะไปยังไงครับ อัดไว้อีกครับ กินฟรีไหม กินฟรีก็ยิ่งเสียเปรียบหน้านะครับเสียเปรียบแล้วบางฮอตขั้นเทพนะครับ ขั้นเทพก็จะเข้าฮอตไม่ได้นะครับแล้วก็จบเหในกระดานที่1นี้ครับ ผจก.ขึ้นนำ 1-0 ครับ มาชมกระดานที่2ครับ ด้านที่2ด้านสุดท้าย กระดานเมื่อสักครู่นั้นพลิกนะครับพลิกล็อก ผู้จัดการสาวเกือบเพียงพล้ำ แต่ก็แก้ไขสถานการณ์ได้ นะครับมาฮอตเป็นอย่างนี้นะครับ มีพลิกล็อกเหมือนกันนะครับ จะว่าเป็นหมากกลมๆก็ว่าได้นะครับ มีโอกาสพลิกล็อกได้ อยู่ที่ฝีมือ ด้านที่2นี้จะเป็นอย่างไรนะครับ ขั้นเทพจะ ตีคืนหรือจะ ซ้ำรอยไปอีกครับ ผู้จัดการสาวต้อง จัดการนะครับ แลกไว้ก่อน โอ้นะครับกินนะครับ เข้าแรกครับ นะครับเปิด กินแลกกันนะครับ นี่ครับ เป็นความเยี่ยมยอดของผู้จัดการสาวนะครับขึ้น เข้าฮอตนะครับ แลกดีไหม ไม่แลกครับ ตั้งนางตาของฮอต ให้มีฮอตมากกว่าก็ได้เปรียบ ไปแล้วครับ แล้วแต่สูตรนะครับบางคนก็อาจจะ โยนให้กินเมื่อสักครู่นะครับเพื่อจะได้ค่าฮอต แต่เสียวที่หมากจะเหลือน้อยกว่า ครับในช่วงนี้หมากยังสูสีกันอยู่นะครับ แต่ว่าโอกาสที่ผู้จัดการสาวจะได้เข้าฮอตตัวที่2นั้นมีสูง เข้าไปเลยครับ ฮอตว่าไงนะครับ อันเทพไล่กิน ไม่ให้กินครับ อย่างนี้ก็ได้ โอ้โหครับแบบนี้ก็ ผู้จัดการสาว โยนให้กินแน่นอนนะครับนี่ครับจัดการแล้ว ครับ โยนให้กินแล้วครับ จัดการ อยู่หมัดทั้งสองตัวนะครับ เรียบร้อยเลยขั้นเทพยอมครับผู้จัดการสาวชนะขาด 2-0 ครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ